ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ เมื่อยเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ พี่บัวอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะโอ้โห ฮ่า เฮ้ย หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะบ่ไรยายห่างกับพี่น้องครับมากับทุน300 บาทเท่ากับไปกันที่เป็น5 บาทก่อนได้พี่น้องเด้อ มาวันนี้มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือจะร่วงหรือจะอะไรยังไงไม่ใช่ว่ามองก็ร่วงได้ครับโยโยโยฮะวะ มันนี่คือมา เต็มเลยวะ <laughs> อ่ะลายอุ้ยมาตอนรับแบบอบอุ่นบอตัวมาตัวซื่อๆพี่น้องมาตัวซื่อๆเฮ้ย วันนี้ก็ตัวกัน มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามันนี้พี่ว่าเขาสิโดดจักเถื่อเลยพี่น้องเด้อ ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป เฮ้ย แล้วก็ หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะผู้ชมนะมาพักสมอง พักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะท่านผู้ชมนะ มากับความเหนื่อยกลับไปกับความสนุกและเฮฮาเพื่อเสียงหัวเราะท่านผู้ชมผมทำได้ฮะโอ้โหโยโหโหนะ แล้วก็เพื่อเป็นแนวทาง <laughs> แนวทางเข้าใจว่าพี่น้องแนวทาง เรียนมาภาษาอย่างก็ไม่รู้เรื่องอะ เดี๋ยวนี้ป๊าบเข้าไปป๊าบเข้าไปพี่น้องเอ้ย ป๊าบเข้าไปอีก นี่ก็บ่ทันมีบีแววอย่างไรพี่น้องเด้อโอ้โหตอนนี้เราก็ จากเลข3เราก็มาเหลือเลข1เหมือนเดิมท่านผู้ชมนะโอ้ยกูพี่น้องเอ้ย <laughs> สิสู้คิดอีกแล้ว รถแบบบุบวาบ ทอนทองวาบวาบเลยพี่น้องเอ้ยเป็นสิ จังกู โอ้ยมันรถเร็วขึ้นไปป้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย คราวเดียวนี่ โอ้ตาย ปึ๊บไปโอ้โห เก็บไปก่อนฮะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งซีเรียสฮะ อย่าเพิ่งซีเรียสฮะถ้าซีเรียสตอนนี้เดี๋ยวหลังๆก็ซีเรียสเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยไม่ใช่สิวันนี้พี่ว่าเขาจะมาดีนะท่านผู้ชมนะ แวะมาหาพี่วัวบ่อยมากช่วงนี้ ภาพไปชัว บอกแล้วพี่วัวว่าอย่าดูถูกได้โชว์ช็อตเด็ดให้ดูเพราะงั้น เดี๋ยวจะทำแบบ ไม่จ่ายเลยให้ดูสัก <laughs> ช็อตเด็ดเนาะพี่น้อง <laughs> เคยโดนนะท่านผู้ชมนะแบบไม่จ่ายเลยโอ้แบบอุ้ยมาพี่น้องรุ่นบ่โดดก็รุ่นเองบ่โดดก็รุ่นอีกเฮ้ยเรียบร้อยฮะเต็มแผงคูณ10ไป50คูณ10โป้งไปว้าวพี่น้องเลย มาแล้ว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 พี่ว่าแบบมึงก็บอกดีแท้ว่าท่าน เฮ้ยตอนนี้ไหลไปแล้วพี่น้อง โอ้ยทีมเมกาแล้วพี่น้องไอ้ทีมเมกาแล้วผมว่าอย่าเบาอย่าเบาดูท่าน เอาเนี่ยเอาเงินเอาไปอุดปากไว้ท่านวะ <laughs> เอ้ยมาเลยครับที่500 บาทนะผู้ชมว้า ว่าจะไหนละพี่น้องเฮาเลย เราก็มีกำไร เท่าหนึ่งของทุนนะผู้ชมตอนนี้ ถ้าเป็นท่านผู้ชมผมก็แนะนำไม่พอนะ เอาไปใช้ดีกว่าก็ถือว่าถึงจะน้อยจะมากก็คือกำไรนะท่านผู้ชมนะ แต่พอดีว่า ผมว่าผมจะขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมกับเบ็ด10นะ สักนิดหนึ่งนะหมดก็คือหมดแหละแต่ถ้าได้ผมก็จะถอยเลยตอนนี้ก็คือแบบ ขอไปต่ออีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะผมนั่นนี่ชอบไปต่อซะเหลือเกินบางทีก็หมดดากเลยไปเนาะ <laughs> มันไปต่อแล้วก็หมดดากก็ <laughs> แต่ทางที่ดีก็แนะนำให้พอนะท่านผู้ชมนะมีกำไรนิดไหนก็คือกำไรของเรา เอ้ยมาบ่มาบ่โอ้ย เอามันสิโดดบ่เบิ่งสิมันสิโดดบ่สองเที่ยกับสองเที่ยเป็นจังไดล่ะสองเที่ยกับสองเที่ยเนาะเป็นจังได เอาที่ล่ะเอาที่ล่ะว่าซั่น <laughs> สองเที่ยกับสองเที่ยว่าซะโอ้ยตาค่อย ทำไมวันนี้พี่วัวโดดยากจังวะ เออโดดยากแท้ เมื่อกี้อุดอุดอุดบ่อยู่เลยบ่ดูคือเก่าเลยพี่วัวเลยบ่ดูคือเก่าเลย <laughs> อุดบ่อยู่เลยซ้ำเนี่ย อีกสักดอกดิพี่วัว ให้ได้ถอยหลังจากๆเลยเร็ว ปั๊บขอให้ ได้อยู่ ตอนนี้ก็คือว่าลองจากถ้วยทองนะท่านผู้ชม หีบกัน โป่งเข้าไป มัน100ครับผู้ชม ปั๊บ ปั๊บ นี่ถือว่าจ่ายอยู่นะ ปึ๊บ ปึ๊บเอาโดดบ่โดดโดดบ่โดดบ่โดดนะพี่น้องโอ้ยราคาแข็งเลยมึงเนี่ย วันนี้ขาไม่ได้ติดสปริงหรือไงครับพี่โอ้ว่าจังใดดอกนี่ โอ้โหอย่าไปอวดปากอีกว่าท่าน โชว์กันไปที่300ท่านผู้ชมนะฮ่าฮ่า อันนี้เราก็โอ้กำไร500พี่น้องเอ้ยไผ่บ่พอกลับไปเล่นเองเถอะนะ <laughs> ผมก็ ก็กราบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยเด้อก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ